ฮัลโหลปูว่าก็ได้นอนี่ตัวเราสลีเว้ย
โอ้เราแต่เมื่อตาเคแล้วนะปูปูปู
ปัวไว้กับยากยาล่ะอย่าเฮละจอเดเดอเดมอกระเพาะอย่าเดดไป
เว้ยตาเนี่ยโชว์เตอร์ฮาแล้วเนาะแต่ติดเดียวมันนี่ตลาดกินแล้ว
เอาไว้ผุยรอดเดเนี่ยสารตมีเนี่ยล่ะมั้ง
อืม
โอเคเนาะ เอาไว้กระเพาะอย่าเดมอแต่ว่าอีท่าเด โอ้ยเดกะอูเดกะอู
เด็กอูเด็กอู
เดกะอูอปะละสุยเนี่ยยาไหม
มาเลย มันมีวะนะ
เอาไว้เมลาสุเซออเดกะอูว่ะมอ
เบอร์ตัวว่ามันเนาะเดี๋ยวสมมติก่อนมันมีแบบอ่อนนี่หรอ
อย่า อย่าออร์ไอใจออร์วิบ่าทำตากับเมาวิยามอ ผุยรอเดสซอยาบ้าให้ปุยป้า อีสัญญาอืมอ อืม ตนาญาเดตัวทาละจอเดเดเด
ที่เราเว้ย
พอเขาดูตามไม่จุลเรื่องมือด้วยเนาะ
เดี๋ยวด้วยเว้ยถ้า มันโคตรจูเลยแหละ
มันก็ไม่จุละ ตามแม่ญาเลยปุยพอเจ
กินกาดีเนาะ
อืมเดี๋ยวไป น้ำพอเราไปแกงไว้บ่หรอ
มาโบกันหรอ
เดี๋ยว
แกฮะ
น้องคีย์บอร์ดไปหรอ
คีโบนะโอเค
อืม
ไม่คีโบคีโบ
ว่า อันนมูเดแกนะ
เราตีเราเลย
ว่าแม่จอเดรุคัวระมือมอ
แกแก
ตอนนี้ เอาเอาไว้เป็นเนื้อแต่ละ
อ๋อเนี่ยอ๋อว่าเด็กเอาวันนี้เนี่ย
เยอะสองหลอม ถ้าจุลซอเนาะ
อืม
มีเมลโบละที่โอละตัวใหญ่ถ้าจุลซอเนี่ย ถ้าว่าต่อกูไว้เด้เนาะ
เด ไม่ไม่ปลาไม่โอ้เอาบ้านใหญ่เย
ญาโพเนาะ
ยาโพมดาโพ โอ้ยเนื้อมัวเลยเหมือนได้
อืม
เอ้ย
เว้ย
เธอเป็นเลยลิเมอร์ เด็กกะอูเด
แน่นอนนะ
ยาโพตาอ้อตาบตาละ
อีแวนอตโปมอ
โอ้
ก็ดูเห็นสิละขี่ขี่แล้วมอ อืม อายาปีตัวรอตาพอเชอร์
บ้า บาเลียบ้าเจเนาะ
มาดิมาเล่นได้
แล้วก็
เชอกุ้ยอะไร อีซ่า นอนเต้นพอเราไปอีซ่านอนได้เลย
อีสาวเล่นบุยด้วยอีสานเลยยังไงอีสายละ
เออตัวรอ ปุยป่ะมั้ง
อืม
จะได้ที่ไหนได้บ้าปุยป่ะนี่
บ้า
อืมมาเลย
โอ้ยมั้ง อีซ่า
มีฮอโบราณทีไปแล้วเนาะ ตอนนั้นเนี่ยแกตั้งมาเกลียเตียว
ต้องมาคลิกที่มา
อ่าที่ชาไว้
มามาไปชี้บ้านดาแล้วเนาะ
อืม เอาไว้ตอนนี้ไงจะดื้อๆอาตาบ้าดมือว่าหมออาคือเพื่อตมือว่าว่าเราอะไรกันมาเอาไว้ให้เราถือว่าหมอ
นี่นะเว้ย กระเป๋าโปร แกก็เคยกระเบิดนะเบี้ยเจ้า
อืม
ดูเบี้ยฟรีกันวะ
เปิดแล้วแต่ย้อนล่าไม่โอนอ่ะ
โอ้ยย้อนล่าเป็นเนื้อเนี่ย
ก็เราแต่ย้อนล่า กดโจบนะเอาไว้กดโจบรอ
อืม
คันนี้ปกโชที่อพนอชนโนนะ
มีหรือว่าปัจจุบันมาหรอ
ตะโก เมตก็เปิดปกสีแล้วมาหาเลยเอ้ยแล้วมันก่อน ไอ้ เอ้ยปวดเอาคนเลย มันคุยเว้ย นอนๆเนี่ยพวกเนี่ย พวกคุยได้ไม่เหมือนเนี่ยเอาบ้ามั้ง
อืม
แต่ผมนอนโอ้ยรอยีรอรอ
<laughs>
เอาไว้เกิดอะไรอยู่
ก็นะ
อืม
โปร
เอ๊ะ
ตับเดือตับเดือป่ะ อืม
เอ๊ะตาลอยอ่ะ
แต่แค่ไม่ใช่ว่าหมาเงินน่ะยันตัวเลย
เอาไว้ อันนอให้เอาไว้ได้ผมก่อน ปุ่นมีญาติตัวเดียวเอาไว้ก่อนที่น่ะ ดื้อมาไว้เอาไว้มา อ่ามาลดสวยเบี้ยวแล้ว
对呀，
อืม สวยโคตรทีบ้า
对呀，โอเคโอเค
อืม
不不不，
ตัวตาโกดว่า
ตะโกโตคือตลาดีท่อเดที่เมื่อเอาไว้ที่จอโลละไว้อาจอกันคันเดีย
แต่ที่ว่าเธอเอาด้วยทำแต่แต่มีแล้วปตววะ
ก็ว่าเมลอุผาพันเนาะ อุผาตลอดแต่มันโคชุช่วยเลยนะ
ปวปตวมันก็อยู่
งานเป็นไงโคเฟียได้ไหมอะไร
โอ้ยคือทอเด้เนี่ย โอเคเนาะที่เราสั่งเลิกเอามีบอร์
โอเค let's go
เราไปตาโดตาลาลี
ไปเลย
ปาเราไปตาโดตาลาลี
เทลี
ตาเนี่ยบ้ามาเอามวยตัวเจ็บหัวละ
มอยมูตัว
เอาไว้น้อเลย
มูตัวขอละแกลี
เนี่ยประตูเดือ แต่อย่าบ้าแล้วนะ
เราตีเราตีเรา นี่ยาเรือกับบ้าหมาเราบ้าบูเรานะ
อืม ไว้เอาตาชี อืม อืม ขอไหม จะเดี๋ยวพอได้แล้วนะ อืม ก็ชิ
นี่ยายเด้อ มันก็จูเมกว่าใจเด้อว่าอ๋อว่าเด็กกะอุกว่าเด้บ่
อืมอืม พอดีนะเว้ย
วิน่ะ
อืม
เราไปร่ำไปเรีย
เว้ย
โอ้กูบัวบัว
น้ำหมูทอดหรือไม่
เด็กกะอุเวซูเด็กกะอุเวซู นักก็เราบ้าพอเลยของได้
อืม
ชิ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 มา
โอเค
แต่บัวบัวว้าว โลเต้ละไม่เว้ย
อืม
เล่เล่เล่มาเล่ไม่อุปกรณ์เจ๊
อย่าปี้เว้ย
มาเล่ไม่อุปกรณ์เจ๊ อืมแต่เหลือเลย มาใส่ละ
อืมอืมลองถ่ายไว้
มาใส่ละ แน่นอนอยู่แล้วเนาะ เลย
เฮ้ยไปชอรอ แต่บิตาโบหรอ ก็ถ้าไว้จอเด็กๆจอเนี่ยปะทูเดมั้ง เนี่ยปลาทู ใครไปจอเนี่ยปลาทูเนาะ
ญาปาทูญาปาทู กูดูไว้บ่
ปลาทูเนี่ยปลาเจ
อุลโตอุลเดียอ๋อใจละเนาะ
บุยเตอเลย นอนบ้ามาแล้วโซฟาโดดกัว
บ้าบ้าบ้า เอ้สาวจ้อเนาะ
อืมจอละ ว่ามีสวยด้วยแกคืออะไร
เวลา
สดโกดอะ
มีเรื่องใครกันนะเนาะ ไม่ใช่เอาไว้คุยช้าๆละมันเนาะ
อืม
ไม่ไม่เลย เอาไว้เสียค่าเขินเนี่ยอัตราเนี่ย เอาไว้ ปกติมาอะไรบ้างเนี่ยมั้ง แกเอ้ยป่ะเราติด ก็บัวติดพับปลานี่นะ
อืมจะละแกเพื่อ
อืม
เฮ้ยยังมาทุบไปแล้วเลย
ยังเรียกยัง
ก็พอเราจะยอ
มาเยอะ
พอเราไป
มามาเนาะ
พอเรามาเอาตัวยอน บอเราทำเออ
ยาอะไรบอลรถแต่บ้าแต่เยอะ
ของแท้นะ แต่ยอเนี่ยนั่นนั่นเนี่ย โอเคมั้ง
น่าเรียนมั้งยา
น้องอ้อมากมากเลย ขอแล้วพลังนี้คือ มาแล้วมาปวดฮะ
เรียกอะไร
เฮ้ยบอกทีเลยมั้ย
โอเคดี
แน่นอนเลย ก็นั่นจ้อยเนี่ยกับทูจาน่ามั้ง
ที่อะไร
จ้อยเนี่ยกับทูยาเลยเอ็มาเนลี่เว้ย
เกิดอะไร ไม่เกิดมาเลย โบตอนละคืนโต ดูรถที่คลอ
อืม
ไอ้
บอกแล้วทีเคลียร์ เอาตาทีโลบกันเลยมั้ง ยังไงดู
ยาวเดี๋ยวล้อเบหนาวเดี๋ยวล้อเบ
เดี๋ยวเปิดเลิกแซ่บูจะมือด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะ ชั่วโมงละบ้ามาอยู่อ้อมดูเลยจ้ะนะมั้ง โอ้ขอขอตื้อแล้วมั้งฮะ
อืม
อืม
เอาเป็นนักแต่เอาเป็นละเจือ
อุ้ยเอามาเลยจื้อรอดเด้อ อ๋อมีละจื้อเนาะว่าตัดจูเราได้ไว้ใจมาใส่ก็ได้ได้บัดได้ทีเจ
โอ้โห
ไปเคยจีรอบอ้อมมีแล้วเนาะ เป็นยอโปเด้อ
นะ
อุ้ยดูปลาแม่ซื้อแม่ซาไว้แม่เชื่อเด้อ ดูละจื้อ ดูเดียวแล้วอ้อบูบูเลย อืม อืมขอซาเลย
เจ๊
แน่นอน
นอน
เดี๋ยวตอนลีเต้ว่ามั้ง
อยู่เลย
ไม่ได้เกาไหน เริ่มนอนชิครับต่อกลัวมั้ง อืม
你在中八卦，
ว่าที่จะ อืม
你在好。
อืม เอาไว้ละ
我没我没出。嗯，把铺，人家的热不热吧？开的开玻璃，去去去啊这样。
ที่บัวไปซื้อแล้วเนี่ยมาเดียว ตัวนี้มาทุนไม่พอนะที่วิจารณ์เนาะ
อืม
อืม
我跑车那家有一三万没了。
ว่าดูเขาเขาเขาแล้วเนาะ แล้วปกติผมชอบหลอกกล้องมั้ง
อืม
ไว้ใจชอบหลอกมาถ้าเกิด อืม
多少人？他他得发发不了。
อืม พาเนไว้
你干嘛？
我会错也没喏。
嗯，啊可以，
嗯。
<clears throat> 那错这个路。我昨天他过币嘛。我一个这个又不好了着，不会不会。
ตะโกยามินะฮะอ๋อที่เราก็อยู่บกเลยแล้วแหละ อ๋อเราก็อยู่บชามามา อร่อย
老对了不？嗯。
แต่ออเดก็เลยคิดเบสเบียล
ไม่ช่วยเลยเราดูดอ่ะ ฮะ
อืม เปิดไม่ตอบเลยเนาะไอ้อยากตีว่ะ
ดอก
ไม่เย็บแหละ
เย็บเลยมาพอเนี่ย
อืม
ก็คือว่าเรื่อง มันคนมาจุดแล้วกันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสียแหละ มันจะจุดว่าเอาไว้เย็บอ่ะเขาด้วย ก็จุดไม่บ้าว่าดู วันนี้
ขอซาโต้นะก็ โอเค ว่าเดินนี่ญาโดดไม่ละตกละสลับไม่วิดวัวแล้วเนาะ
นั่นนะ
วัวคันนี้ดูเบลลี่ไป บ้าก็ อืม อ๋อคันนี้เอาไม่วิลี่ ปัดเดดูวิจารณ์นะนะบัดโดชาละ เออออดเลยว่ะ ออดก็ออดเลยว่ะจึงครับ
บ้า ลัก
คันนี้เดี๋ยวเอาไม่วิลี่ว้า
ลักตีละ
ว้าจะเดี๋ยวพอราทิชะ
ที่ชา
เอาวิลี่เด้อ ตัวเราแต่ละคิดว่าแล้วเนาะ อืม โอเค